มาชม บรรยากาศตอนเช้ากับ ฝนตกทั้งคืนนะครับ ไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับผม ตอนนี้ก็ หมอก หมอกตามภูเขาสวยเลยครับ นู่นเลย โอ้โห แจ่มจริงๆ นั่นครับน้ำตก ฟินฝุดๆครับ เจ้ายักษ์ฟ้าผมออกวันนี้ มาเจอฝนถล่ม ทั้งคืนครับ นี่ก็ เป็นเต็นท์ห้องน้ำผมครับ ฝั่งนี้ก็ หมอกตามเขาเต็มไปหมดเลยครับผม ชุ่มฉ่ำนะครับหน้าฝนกลางเต็นท์หน้าฝนครับ กับบรรยากาศยามเช้านี้ครับ เสียงน้ำตกก็ ดังกระหึ่มทั้งคืนครับทั้งฝน ทั้งเสียงน้ำตก ปนกันไป ฟังเสียงน้ำฝนตกกระทบไฟชีตก็ มีความสุขฟินไปอีกแบบครับ โอ้ ไฟชีต เค ทู ครับ กันน้ำได้ดีเยี่ยม เช้านี้ยัง ทำอะไรไม่ได้เลยครับผมต้อง นั่งมองแต่ สายหมอกฟุ้งกระจายไป ตามเขาครับ